ทุกคนรู้ไหมว่านี่คืออะไร Yo by the ocean oh นี่คือลำโพงทุกคนที่มันเชื่อมต่อหากันได้เธอ นี่คือ Tribit StromBox Flow นะ นี่ 2 อันนี้นะ เวลาเราเปิดเชื่อมต่อเห็นไหมมันเชื่อมต่อหากันเป็น 2 อันได้ แล้วก็เสียงเนี่ยก็คือแบบดังพร้อมกันเลย 2 อัน แล้วมันก็คือ Party Mode อ่ะมันก็จะดังมากเลย เรารับประกันเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการลำโพงพกพาที่เสียงดังจริงๆ ระเบิดเถิดเทิงมากๆ และเสียงค่อนข้างดี ตัวนี้น่าจะเหมาะสมคุณอ่ะไปดูรีวิวกันเถอะทุกคนนะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา Tribit StromBox Flow นะตัวนี้ทุกคนเอากันแบบเหมือนพี่น้องผองเพื่อนคุยกันกันแล้วกันนะง่ายๆเหมือนเรากำลังแบบว่าแนะนำแล้วกันคือถ้าเกิดว่าใครติดตาม StepGeek มาตลอดเนี่ยจะรู้ว่านดุจเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับการฟังเพลงมากเพราะเราเป็นนักดนตรีแบบสมัครเล่นนะมาก่อนแต่ว่าถ้าถามว่าเราชอบฟังเพลงจากหูฟังหรือลำโพงมากกว่าเราบอกเลยว่าลำโพงเราชอบมากกว่าถ้าใครติดตามมาจะรู้ตลอดอยู่แล้วเนาะคราวนี้ไอ้ลำโพงตัวนี้ก็ถูกส่งมานะคะแล้วก็เป็นลำโพงแบบพกพาแบบไร้สายแล้วเสียงนี่คือดังมากๆเมื่อวานนดุจลองเปิด volume ไปประมาณสัก7ใน 10อะ เราว่ายามหน้าหมู่บ้านได้ยินแล้วอะถ้าเปิด10เต็ม10นี่คือดังมากคุณมีลำโพงนี่2ตัวนะโอ้โหดังพอๆกันในผับอะคือมันดังแบบดังดังแบบดังจริงๆใครไปคิดว่าตัวแค่นี้มันจะดังได้ขนาดนี้นะแล้วก็มี sub ด้านหลังนะมันแบบบึมบึมบึมแบบดุมๆมากเลยอะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันก่อนว่าสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างหน้าตาต่างๆไปดูค่ะ สำหรับหน้าตาตัวนี้นะ Tribit StromBox Flow นะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะฮะขนาดพอดีกระจับกระชับมือมากๆให้ดูด้านล่างก่อนด้านล่างเนี่ยจะมีตัวซิลิโคนนะคะกันลื่นเอาไว้แต่ถามว่าตัวเขาเวลาชนมีการกระดุกกระดิกไหมมีแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะคะมันกันลื่นได้แต่กันล้มไม่ได้นะคะคราวนี้มาดูตัววัสดุบ้างวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะคะที่เขาบอกว่ามีความแข็งแรงสูงนะคะส่วนสีเนี่ยเขาเรียกว่าสี Shady Place นะคะให้ความรู้สึกเรียบหรูผิวเรียบเนียนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูลำโพงทั้งหมดนะคะดอกลำโพงที่ออกมาแล้วก็มีโลโก้ Tribit เนี่ยอยู่ตรงกลางด้านซ้ายมือตัวเครื่องเนี่ยเป็น USB Type C ด้านขวามือเป็นที่ใส่ตัวห้อยคุณจะห้อยกระเป๋าก็ได้หรือจะห้อยมือแบบที่นดุจทำตอนแรกเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนด้านหลังจะเป็นซับวูเฟอร์ตัวแบบแน่นๆเลยเสียงดังมากนะคะซับวูเฟอร์ตัวนี้แบบดุมๆแบบเต็มคอลอดเต็มแข้งเหมือนกันด้านบนจะมีปุ่มเยอะเลยนะคะปุ่มแรกคือปุ่ม power ปุ่มที่2คือปุ่มบลูทูธรู้อยู่แล้วต้องทำอะไรเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะส่วนปุ่มกลมๆตรงกลางเนี่ยมันคือปุ่มหยุดเล่นนะคะแล้วก็ปุ่มเล่นนั่นเองก็คือปุ่ม play กับปุ่ม pause นะคะมีปุ่ม EQ นะคะ equalizer ตรงนี้จะปรับได้ทั้งหมด3แบบก็คือโหมดที่ชื่อว่า X Base โหมด Music แล้วก็โหมด Audio Book นะคะแล้วก็ขวามือสุดจะเป็นรูปคล้ายๆกับ Infinity หรือวงกลม2อันต่อกันใช่ไหมอันนี้เนี่ยจะเป็นการสลับระหว่างโหมด Stereo Mode แล้วก็โหมด Party นั่นเองนะคะแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าเคลมไว้ว่าถ้าเปิดครึ่งนึงเนี่ยซึ่งก็ดังมากแล้วเนี่ยใช้ได้ถึง30ชั่วโมงนานไหมกันน้ำกันฝุ่นนะเอาไปจุ่มน้ำให้ดูหน่อยละกันนี่ IP67 นะคะไม่ต้องกลัวเลยเวลาคุณไปฟังในหิมะในป่าในเขาอะไรหรือว่าจะเปิดฟังข่าวอะไรสบายๆลุยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.3 ขนาดของลำโพงแรงขับนะคะ25 วัตต์น้ำหนักเนี่ยนิดนึงนะ 660 กรัมนะคะ รองรับแอปพลิเคชัน Tribit สามารถปรับ EQ ได้ถึง 6 รูปแบบภายในแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ ส่วนราคาของมันเนี่ยก็คือนดุไป search มาก็อยู่ที่ 2,990 บาทละกันเนาะต่ออันนะต่ออัน คราวนี้เราจะบอกว่าความน่าสนใจของมันคืออะไรบ้างความน่าสนใจของมันคือ 1 คุณได้ลำโพงพกพาที่แข็งแรงแน่นอน เสียงดีเสียงแน่นแน่นอน แต่ว่าน้ำหนักนิดหนึ่งถึงแม้จะบอกว่าถือกระชับมือก็จริงแต่ว่าน้ำหนัก 660 กรัมเนี่ยก็มีน้ำหนักนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตอนแรกแหละเราเคยคิดว่าไอ้ลำโพงพกพาแบบนี้เนี่ยเขาไปทำอะไรกัน แล้วเราเคยเห็นนักท่องเที่ยวเดินทางแบบพวก backpacker นะคะ backpacker เนี่ยเขาจะห้อยไว้ตรงกระเป๋ากัน <laughs> คนเดินเขาเดิน trail ยาวๆหรืออะไรเงี้ยก็จะเปิดอย่างนี้กันนะคะ คราวนี้เนี่ยแล้วแต่มุมมองเลยอันนี้อาจจะมีน้ำหนักนิดนึงเรามองว่าจริงๆแล้วถ้าถามเรานะความเหมาะสมของมันเนี่ยก็คือนดุดเมื่อวานลองเปิดดูเป็น 2 อันเนาะเป็น party mode ก็คือ 2 อันปุ๊บเราก็ไปวางไว้ตู้เสื้อผ้าอันหนึ่งอันนึงก็วางไว้แบบมุมเตียงอันนึงปุ๊บปรากฏว่าผมไม่ว่าจะม้วนตัวกลิ้งไปทางไหนนะเราก็ยังคงได้ยินเสียงเพลงแบบว่าเต็มที่เลยซ้ายขวาคืออันนี้ดีมากแรงขับของเขาเนี่ยมันกว้างพอนะคะกระจายเสียงเขาเนี่ยมันกว้างพอที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันครอบคลุมทั้งห้องได้ด้วยลำโพงแค่2ตัวมันก็ครอบคลุมแบบซ้ายขวาแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะคงไม่เทียบ 5.1 ไม่ได้เนาะมัน 5.1 ก็รอบตัวเรากว่าแต่เนี่ย2อันปุ๊บนะซ้ายขวาเนี่ยเราว่าดีมากเลยอันนี้เราชอบมากจริงๆส่วนเสียงเนี่ยอย่างที่เราบอกไปเลยว่า มันดังมาก นะคะเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะเสียงเราเริ่มจากเบสก่อนแล้วกันเนาะ เบสนะคะตัวนี้เนี่ยลูกกลมกระชับเคลียร์เลยนะคะกระหึ่ม Impact แน่นกระเดื่องนะคะปุกปากเสียงทอมแบบตุ้ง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 นี่คือได้ยินแบบชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะเรียกว่าเด่นละเรื่องของเบสเนี่ยเด่นมากโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเปิด X Bass Mode นะข้างบนมันจะกดได้3อันมันจะมีสีบอกเลยสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็ไม่มีสีถ้าเปิด X Bass เนี่ยมันจะเป็นสีขาวเบสมันจะใหญ่ขึ้นมาแบบกระหึ่มลึงโล่มากนะคะแล้วอันนี้เราชอบอย่างหนึ่งคือเราปรับอันเดียวถ้าเรามาเชื่อมต่อกันอยู่แล้วใช่ไหมสมมติคุณลดเสียงอันนี้ปุ๊บอันนี้ก็ลดด้วยถ้าคุณปรับ EQ อันนี้ปุ๊บอันนี้ก็เปลี่ยนด้วยเข้าใจใช่ไหม นี่เราให้เราฟังนิดนึงเปิดน้ำไม่ได้ลิขสิทธิ์เธอ เป็นไงเบสนี่ อันนี้ทุกคนได้ยินอ่ะมันก็แค่เสียงจากไมโครโฟนเราแต่เราจะอธิบายให้ฟังข้างหลังเนี่ย sub เขาอ่ะลูกมันใหญ่มากเลยตุ้งตุ้งตุ้งแบบดีมากนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนแบบลำโพงแบบมีพื้นที่กว้างๆหน่อยแล้วเปิด X Bass จะดีมากคือถ้าเกิดว่าคุณไปเปิด X Bass ในสถานที่ที่มันใกล้ๆคุณจะรู้สึกว่ารายละเอียดเสียงมันหายไปอยู่แล้วเพราะว่าคุณไปเปิด sub ใหญ่ใช่ไหมแล้วคุณไปเปิดเสียงเบาๆอ่ะมันก็กลบรายละเอียดได้บางคนที่บอกกลบรายละเอียดเนี่ยเราคิดว่าคุณไปเปิด X Bass แล้วไปเปิดเสียงเบาคือเราว่าลำโพงตัวนี้มันเหมาะกับการเปิดห้องกว้างๆแล้วก็ไปวางเลยเพราะว่าเสียงมันกระจายตัวออกมาได้ดีมากแบบดีจริงๆนะคะฟังบนโต๊ะทำงานได้ไหมจริงๆแล้วได้นะคะได้แต่จะไม่ทรงพลังเท่ากับการเปิดเสียงให้มีระดับนิดนึงเขาจะแสดงศักยภาพได้เต็มที่มากกว่าเพราะลำโพงเขาเนี่ยเราว่าดอกเขาน่าจะใหญ่มากดังนั้นเวลาที่เราเปิดเบาๆเนี่ยมันก็จะแสดงศักยภาพได้ไม่ค่อยเต็มที่และเปิด X Bass ให้ sub มันมากบอีกอันนี้มันก็จะเลยอาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าคุณปิด X Bass นี่เป็นโหมดนี้นะคะ เนี่ย เคลียร์เห็นไหม อันนี้ก็จะฟังแบบหน้าเตียงหน้าโต๊ะทำงานหรืออะไรของเราได้แหละดังนั้นมันฟังได้หมดแหละจะเล็กจะแคบจะกว้างแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเปิดโหมดที่มันเบสลูกใหญ่ๆจริงๆเพราะตัวนี้เบสมันให้มาลูกใหญ่กลมกระชับเนี่ยคุณควรจะใช้พื้นที่หนึ่งเพื่อให้เขาแสดงศักยภาพได้ดีขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาเป็นเรื่องของเสียงแหลมเสียงเคลียร์เสียงกลางกันบ้างนะคะเสียงกลางพุ่งนะคะชัดเจนเรียกว่าพุ่งออกมาเลยแล้วว่าแหลมแต่ว่าไม่บาดหูนะคะเสียงคมใช้ได้นะอันนี้แล้วก็ตัว Sound Stage อันนี้เราชอบมากเลยรู้สึกว่ากว้างมากอย่างที่เราได้พูดไปแล้วว่าพอเราวาง2อันปุ๊บเนี่ยโอ้โห Sound Stage มันฟังแล้วมันเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆเลยเวลาเราเปิดพวกไลฟ์คอนเสิร์ตจริงๆนะอันนี้คือยอดเยี่ยมมากแล้วตอนแรกเราบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดเพลงนี้ตอนที่เราทดสอบนะถ้าเราเปิดเพลงนี้แล้ว intro เรารู้สึกว่าเพราะนะ เราซื้อแล้วเราก็ใช้ intro เพลงนี้ในการตัดสินใจว่าเราซื้อหรือเปล่า แฟนพันธุ์แท้รู้ไหมนี่คือนี่เพลงอะไรเห็นไหม คือเรารู้สึกว่า ถ้า intro นี้ตอนที่ เขาพี่ต่อเขาเคาะ snare ปัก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 เนี่ยแล้ว มันไพเราะนะเราซื้อเลย เพลิดเพลินไหมทุกคน อันนี้บทธรรมดาเปิด X Bass อันนี้เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆเลยอะแบบ เบสมันแบบใหญ่อะมันแบบตุ้ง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 แบบ คือแบบโหเพราะมากเลยว่ะแล้วก็ท่อนโซโล่เขาเนี่ยจะค่อนข้างแหลมพอเราลองฟังดูก็จะได้ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมมันแหลมแต่มันไม่บาดหูอะไรเลยอ่ะแบบ มันแบบว่าดีมากเลยอ่ะ แบบตัดต่อช่วยตัดออกเยอะๆนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์กันไม่ใช่มาฟังเพลินมันกับฉันไม่ได้นะคือเราจะบอกว่าอันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะว่าเสียงลำโพงคือแบบเฮ้ยดีนุ่มแล้วก็แหลมเนี่ยไม่มีการบาดหูเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดเมื่อมันได้ระดับเสียงนิดนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังนั่งฟังคอนเสิร์ตอยู่จริงๆเลยด้วยซ้ำอะคือเราชอบมากกับราคาเขานะคือมันราคาเท่านี้มันทำได้ขนาดนี้เนี่ยคือแบบว่า ดีมากเลยแต่ถ้าถามว่าคนที่ชอบแนวโทนเสียงแบบเคลียร์แบบกลิ้งเหมือนแบบใสแบบกริ้งอะไรเงี้ยจะไม่ขนาดนั้นอันเนี้ยเราว่านะเพลงร็อกเพลง EDM เพลงแบบ Party เพลงแบบ เพลง K-pop อะอะไรเงี้ยที่มันแบบว่ามีการแบบใช้ลูกเบสลูกเร็วๆแบบ EDM อะ Electronic Sound เยอะๆเราว่าเขาชอบแนวนี้แน่นอนนะคะถ้าว่าคุณเป็นสาย Party ต่างๆเนี่ยชอบแน่นอนค่ะ ต่อไปโหมด Stereo Mode เวลาเรากด Stereo Mode จะเกิดอะไรขึ้นดูนะ นี่ มันจะบอกเลยว่าฉันคือ left นะจ๊ะ ฉันคือ right นะจ๊ะ อ่ะ คราวนี้มันเอาไว้ทำอะไร การแยกเสียง LR นะฮะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแยกเสียงที่เขาทำสองลายมา ลายนี้ลาย L ลายนี้ลาย R แล้วดูจะเปิดท่อนหนึ่งให้ฟัง ทุกคนเพลงเรือเล็กคุณออกจากฝั่งของพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ย มันจะแยกท่อนโซโล่เนี่ยเป็น LR ท่อนหนึ่งก็คือตึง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 อีกท่อนหนึ่งก็จะตืดตืดตืดเขาเรียกว่า rhythm นะ rhythm กีตาร์ก็จะแบบตืดตืดตืดโซโล่ก็ตึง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 แล้วสองอันพอมันแยกเป็น LR ปุ๊บเสียงก็จะต่างกัน เดี๋ยวเราจะเอามาใกล้ๆไมค์แป๊บเดียวให้ฟัง ทุกคนฟังนะจากนี้นะ อันนี้คือตืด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 ใช่ไหมส่วนฝั่งเนี้ยก็จะเดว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 เนี่ยเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวฟังนะ เห็นความต่างยังเห็นความต่างยัง อันนี้คือการแยกเสียง L เสียง R เป็น Stereo Mode ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า โอ้โห เพลงมันดูมีมิติมากขึ้นตามแบบฉบับที่ Mastering เขา master มาให้เราฟังกันอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหดีมากเลยว่ะแบบตึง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 มันอะเธอมันสะเดี่ยวมากเลยอะ นอกจากนั้นนะทุกคนเวลาเราฟังเพลงไปแล้วใช่ไหมด้วยความที่น้ำหนักของเขาเยอะเนี่ยเพราะตัวของเขามีแบตเตอรี่ด้วยเนาะจริงๆแล้วเขาสามารถชาร์จเป็น power bank ให้กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะก็ใช้สาย C to C เนาะเสียบเข้าไปเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแบตเตอรี่ของตัว ลำโพงเนี่ยต่ำกว่า 50% เนี่ยตัวการชาร์จไฟเขาจะหยุดดังนั้นมันจะชาร์จได้แค่ระดับหนึ่งก็คือใช้แค่ฉุกเฉินชั่วคราวได้แต่ไม่ได้แนะนำว่ามันคือ power bank มีลำโพงไม่ใช่มันจะไม่ใช่แบบนั้นโอเคไหมดังนั้นถ้าใครอยากได้ลำโพงแบบนี้นะสำหรับ Party เลยตรงๆนะ Tribit StromBox Flow ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงไร้สายที่สำหรับเราเนี่ยคือเราชอบมากนะคะ Sound Stage กว้างเสียงเคลียร์คมใส แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ไม่ได้ใสขนาดแบบกริ้งอย่างนั้น เพราะมันคือลำโพงปาร์ตี้มันคือลำโพงแบบตุ๊บๆอ่ะดึบๆอ่ะเข้าใจใช่ไหมแล้วดูฟังเพลงแบบหลายเพลงที่มันต้องใช้แบบเบสเยอะๆมีความแบบลูกเบสใหญ่ๆกระเดื่อง snare อะไรเงี้ยแล้วเราเปิดดังๆหน่อยแล้วไปวางเขาไกลๆนิดนึงเนี่ยคุณจะได้รับประสบการณ์ที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะวาง LR แบบนี้นะโอ้โหนะดูบอกเลยนะว่า หวานเจี๊ยบจริงๆมันให้เสียงที่แบบยอดเยี่ยมมากๆนะคะคุณเปิดเลยจะ Party Mode Stereo Mode ปรับ EQ ได้หลายๆแบบที่เราได้บอกไปเนี่ยคือมันดีมากนะคะตัวนี้เราแนะนำอ่ะใครเราป้ายยาเลยแล้วกันใครอยากได้นะที่สำคัญคือมันกันน้ำกันฝุ่นใช่ไหม IP67 คุณก็ไปจุ่มน้ำได้อะไรได้กันฝุ่นด้วยหมายถึงว่าวางตรงหาดทรายฟังปุ๊บโอ้พี่ทรายติดเต็มเลยก็ล้างน้ำเขาสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ได้หมดนะคะเรียกว่าพกไปไหนก็ได้เสียงโอเค sound เสร็จแน่นและรับประกันเลยว่ามันดังพอที่คุณจะใช้คำว่าดังได้แน่นอนมันดังแบบดังอย่างแท้จริงนะคะใช้ทดแทนลำโพงแบบดีๆได้อันนึงเลยในราคา 2,990 บาทละกันเนาะต่ออันนะต่ออันลองดูพวกโค้ดส่วนลดอะไรกันไปกันแล้วกันเดี๋ยวดูใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะหวังว่าทุกคนจะได้ลำโพงไร้สายพกพาถูกใจแบบนี้นะคะจาก Tribit ไปสำหรับเรานะเราชอบมากจริงๆเราเป็นสายร็อกอ่ะนะถ้าคุณเป็นสายร็อกแบบเรามาเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย